กับทีมท่าร้อนครับของพี่ปื๊ด ครับพี่ปื๊ดวันนี้ความมั่นใจเป็นไงครับ
มาเลยก็เต็มร้อยครับผมพามาสี่ก้อยครับวันนี้
ครับความหวังหมูนะพี่นะ
จัดเต็ม มาครับผมมาแล้วก็ต้องหวังให้ครบครับ
ครับผมครับ ครับวันนี้เรามาพบกับทีม นาคอลุบลับนะครับเรามาสัมภาษณ์สักนิดหนึ่ง พี่วัดเป็นไงครับวันนี้ครับ ลงกี่ไก่ครับ ลงกี่ไก่ครับวันนี้
ลงมาใกล้ครับ
5 ไก่มั่นใจสู้ไหมครับ
30%
ครับ เอาน้อยจังมาแล้วต้องว่างมู่เลย
หมูก็ 90% อยู่แล้วครับ
ครับ อ๋อครับครับนี่ครับนี่เป็นอีกทีมหนึ่งครับ
หมูก็ติดอยู่ใน 90% อยู่เลยครับ
ทีมชุดนาคอครับ
กินแน่นี่ครับ กินแน่ ที่ผมได้กินเนี่ยถ้าเสียผมมา
ใช่ใช่ครับ
ได้กินได้กินได้กินครับ
ขอให้โชคดีครับครับนี่จุดนาคอนะครับ
ตูได้กิน90%ครับ ได้กิน90%อยู่แล้ว
วันนี้ไก่เยอะมากเลยครับวันนี้ไก่ประมาณ140แล้วครับ
ลงทะเบียนยัง
นี่ครับนี่ครับเจ้าลาผมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้สัมภาษณ์เขานะครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย แล้วตอนนี้แกล้งไม่แกล้งอ่ะถ้าแกล้งแค่ไปลง
โอเค ไม่ว่างเลยครับช่วงนี้
เขาที่ตัดเร็ว ตอนนี้ก็ตัด
หมูครับ วันนี้ต้องบังเดชมั่นใจไหมครับจะเอาหมูกลับไปบ้าน
มั่นใจครับเจ้าเหลืองครับ
โอเคครับมีเจ้าเหลืองนำทัพครับวันนี้ทีมงานนาคอครับ คุยนะครับ รายการชิงหมู15 ตัวครับวันนี้ รายการใหญ่เลยครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆคนก็กำลังมาแล้วครับ ใกล้จะแข่งขันแล้วครับ ชิงหมู15 ตัววันนี้
การใกล้
ครับตอนนี้ไก่ก็กำลังจะขึ้นหลักแล้วนะครับ
กรรมการนะครับที่ได้
พร้อมจะเริ่มทำการแข่งขันแล้วนะครับ
เลขล็อกไปนะครับประจำเลขล็อกตัวเองเลยนะครับหรือว่าเช็คไปเลขล็อกด้วยนะครับเช็คไปเลขล็อกด้วยว่า
เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปติดตามครับ คนมากมายเลยครับวันนี้
เข้าตัวเองช่วงทำการแข่งขันหรือยังเพื่อให้ไม่เป็นการ
ที่สุราษฎร์บ้านเราครับ นี่แหละครับไก่ เกือบ150 ตัวครับ ขึ้นหลักเรียบร้อยแล้วครับ
กรรมการวิ่งเลยนะครับกรรมการนับไก่เนี่ย
พร้อมจะทำการแข่งขัน นะครับบรรยากาศการแข่งขันครับ รอบคัดเลือกที่ยก8 ดอก ครับตอนนี้ไก่เข้าชิง109 ตัวนะครับ
ใครเขารักก่อนนะครับเขารัก
28 รางวัลครับ
ก่อนนะครับ
ครับตอนนี้จะเริ่ม
กรรมการดูด้วยกรรมการดูด้วย
เชยที่1นะครับตอนนี้7 ดอกเชยที่1ครับ
เบอร์เราดักลอยมา คุณมา
หกน้อยสองน้อยครับ
กูเบอร์ 500เลย เบอร์
ใครรู้ตัวใครหกน้อยครับ หกน้อยมานี้นะครับอยู่สี่น้อยไม่ได้นะ
กูเบอร์ไป 500 มาเสียเบิ้ลเลย
โอ้โห
เรียเลย
ตัว
กูเสื้อนะ
หกน้อยหกน้อย
เอาได้
ตอนนี้ครับเชียร์ชิงที่3ครับ6 ดอกชิงที่3ครับ ดูบรรยากาศครับ รอบ
ไก่หกดอกเยอะนะครับไก่หกดอก
พี่สาวได้กี่ดอกครับวันนี้ครับ
เจ็ดดอกก็มีนะเจ็ดดอกก็มี
6 ดอกเหรอครับผมว่างได้มู่แน่ครับ
ต้องมันไหลไม่เห็นนะครับดูไม่เห็น
ครับขอบคุณมากครับ
นี่เพื่อนรอผม
กี่ดอกครับวันนี้ครับ
ตัวเลข6 ดอก 4 ดอก 4 ดอกครับผม
6 ดอกนะครับ โอเคครับ
โอเคครับ
น้องปอน7 ดอก นี่ครับรางวัลที่1 7 ดอกเชยชนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
รางวัลที่3ไม่เหล3ต้องครับ มารอเลยครับไอ้จ้าผีได้หู้แล้ว
เอาหมูช่วยด้วยแต่ว่า
นี่หมูครับหมูรางวัล
ถือบัตรไว้ก่อนเดี๋ยวไปหมู่ท้ายรถครับ
ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่วันที่10นะครับรายการชิงงัว วันนี้รายการ ชิงหมู
เอากันเหล็กล้าน
ไก่ก็มากันเต็มที่นะครับ พบกันใหม่วันที่10ครับ สวัสดีครับ